หนูมาแล้วจ้ะมาวิวน้ำเสียงใสๆจิ๋วๆหนูเป็นซุปตาร์หน้าแมว
ดุงเด้ง อะปะตุงดุยโอ้โหน้องเบอร์
จะมี
ตา อุ้ยทำไมทองใส่ทองใส่หยองอะไรเต็มคอหมดอะคะลูก
หนูลงรอบที่แล้วไงแม่ยกเขาก็ชอบตกใจเขาก็เลยจัดตองนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ก็ให้ทองหนูใหญ่ขนาดนี้แล้วละสละ5 บาทแล้วนะน้องโบ
ได้ไงหนูร้องประโยคเดียวเท่านั้นแหละแม่ยกนี่กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลย
<laughs> เป็นอะไรไม่ยกลองกิกกิก
ไฟดูด
<laughs> เวรกรรมฝนตกกันจ้าโอ้โหฝนตกไม่ไรไม่เลิกไม่ยกยังอยู่ลูกเหรอแล้วมาใส่แว่นทำไมเนี่ยลูก
จริง ตั้งจีตรงแล้วมันเจ็บเตอ
โอ้
เจ็บเตอก็ต้องใส่แว่นนี่
อุ้ยตายทองทอนเข้าตาหนูลูกเหรอ
ดูเขาเจย
โอ้ก็ต้องมาใส่แว่นแล้วมั้งลูกเอ้ย
ใครปิดไฟวะ
อ่ะ เนี่ยอีรอบที่แล้ว FC KFC ก็บอกว่าหนูโป๊ รอบนี้หนูก็ต้องมาใส่กระโปรงบังพุงไว้นะคะลูก
มังปุง
จ้ะวันนี้หนูจะมาทำอะไรคะลูกมาเวลเนี่ย
หนูจบอนุบาล1 2 3ปีหน้าจะขึ้นม.1
หุยขึ้นม.1 นังไงล่ะลูก ประถมหนึ่งยังไม่ผ่านจะไปขึ้นมัธยมหนึ่งอย่างไร
ก็ครูบอกว่าหนูเก่งเกินให้ขึ้นม.1 ไปได้เลยเรียนบอมพี่ได้เลย
อุ้ยตายแล้วแล้วหนูลองท่องสิว่าหนูท่องไอ้พยัญชนะไทยเนี่ยกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยทัวท่องได้แล้วเหรอหนูจะไปถึงมัธยมหนึ่งเนี่ยลูก
หนูต้องได้ทำไมเลยกูเอ๋ยกูไก่กูไข่อยู่ในกางเกงกูควายตรงเตงอยู่ในกางเกงโคคุณ
โอ้ โห คอควายบ้าอะไรประตูเตงอยู่ในกางเกงคอคนละไอ้โบตายหาพี่ฮอนกฮูกไม่ตาโตแย่เหรอ <laughs> ทั้งโลโอ้โห มันอยู่โรงเรียนไหนวะเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องพาลูกหลานไปเข้าโรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนอย่างนี้ต้องเปิดเข้าไปเลย เพราะหนูเรียนรู้ไว
<laughs> โอ้โหโรงเรียนอะไร สอนอะไรไอ้จะกระจำง่ายดีนะ
จำง่ายไง
หนูเอามาประยุกต์เองเหรอคะลูก
หนูจำแล้วหนูต้องเองเลยแต่งขึ้นเอง้เลย
โอ หนูเอามาประยุกต์เองให้มันจำง่ายๆใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้ว
โอ้เก่งเนาะลูกอ่ะไม่สมควรจะเรียนแล้วลูกอ่ะสมควรจะไปเป็นอาจารย์ใหญ่อะหนู
ตายเลยวันจันทร์ใหญ่อะป่าศพอะ
<laughs> ใช่ใช่อาจารย์ใหญ่มาตัวเอามีประโยชน์เนาะลูกมีประโยชน์ต่อนักศึกษาแพทย์แล้วหนูเป็นอาจารย์ใหญ่ไงคะลูกโอ้ยตายแล้วลูกอะไรทะลึ่งตึงตังเนี่ย18 บวกกันนะไอ้กอไก่หนูเนี่ย
หนูจะเรื่องหมูแม่ไง
มาทะลึ่งเหมือนแม่ทำไมเนี่ยโอ้โหใส่ทองระยิบระยับแม่แสบตามมาแล้วเนี่ย
ลงได้ยังหนูเริ่มเมื่อยแล้วนะ
<laughs> อ้าว จะไปแล้วเหรอคะลูก
จะไปแล้ว
อ้าว
ตรี
เตรงเตรงเตรงเต
งตรี งตรี งตรี
รง
ง
ไฟไม่หอยแมงผู้
ไฟไหม้หอยแมงปู มันไม่ปู
หรือไม่ แม่หอยแม่มึงเอง